สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาผัดผักรวมกันนะคะ ผัดผักรวม รวมหลายๆอย่าง อันนี้ก็ไปอุดหนุนวันนี้ไปตลาดอุดหนุนไปเจอยายคนเดิมนะคะ ก็เลยอุดหนุนมา อันนี้ก็เดี๋ยวผัดผักรวมใส่หมูสามชั้นนะคะนี่อันนี้เป็นผักของยายนะคะ ที่ว่าไปอุดหนุนมานะคะ แล้วก็จะมีมะเขือเทศกับใบตองโอต้นหอมของบ้านไร่วังพยอมเอง ส่วนอันนี้เป็นเห็ด ใช่ทาเห็ดอะไรนะทาฮางิไหมอันนี้เรียกไม่ถูกแล้วนะคะจำไม่ได้แล้วด้วยนี่เราก็จะมาผัดก่อนเลยนะคะเห็ดจะสุกยากนิดนึง ใส่เห็ดลงไปก่อนเห็ดก็มีแร่ธาตุวิตามินดีนะคะใส่เห็ดลงไปก่อนเลย เห็ดก็ไม่ตัดด้วยนะคะ ปกติแล้วจะต้องตัดท่อน อันนี้ไม่ตัดท่อนนะคะเดี๋ยวเราก็ใช้ฝาครอบนิดนึง เพื่อให้เห็ดได้ละอุไวๆ ได้สักสองสามนาทีเราก็เปิดดูนะคะ โอ้โห ก็เป็นเห็ดที่อวบน้ำเนาะ นี่น้ำเจิ่งเลยนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ผักนะคะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่าใช่กวางตุ้งฮ่องเต้หรือเปล่า แล้วก็เขามีอีกหลายๆอย่างนะคะ ตอนนี้มีผักสมัยใหม่มาเยอะเลยนะคะ ที่ตลาดหนองม่วงนี่ค่ะ เราก็ผัดคลุกคลุกเคล้าเคล้าแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะปิดฝาอีกแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็จะมาเปิดฝาหม้อใหม่อีกครั้งนะคะแล้วเราก็จะใส่ซอสแม็กกี้ลงไปนะคะ แล้วก็คนอีกเล็กน้อย นี่น่ากินไหมคะ แล้วเราก็จะใส่มะเขือเทศหอม ต้นหอมแล้วก็ใบตังโอนะคะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาลทรายตัด สักช้อนหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะคน คนกลับไปกลับมาให้ ต้นหอมกับใบตังโอสลบนะคะ นี่ สีสันน่ากินไหมคะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดผักรวมนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ